สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีย้ำคำคำพี่น้องเอ้ยลกกากะกาโปด กากะกาโปดลกกาเจ้าของบ่โปดปานนี้กากะสิมันหยาบคือเจ้าของ
บ่แม่นโปรดแม่นหยาบอย่างเดียวเจ้แดดก็แดด
แมน
หางกระห่ม
จะแม่นบ่หยาบคือเจ้าของหยาบคืออำมาลากากีแท้กาดิเหือ อาญะอยู่ โอ้ยเมื่อยได้ลกกาใส่อำมาลากากีนี่เหือ
เฮ็ดหน้าเจ้าของก็บ่ทุกข์บ่ยากปานนี้
แม่นลกกาเจ้าของได้พวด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 แป๊บเดียวได้หมัดลกกาอำมาลาสามสิบนาทีจะได้หมัดหนึ่ง พี่น้องพอๆกันย้ำคำคำบรรยากาศอันเขียวงามราคาและอุดมสมบูรณ์จ้าต้นกากับเขียวงามอุ่มทุ่มจ้าวันนี้ก็อยู่กับฟอร่ารักกินีอมรากากีแล้วก็บ่าวหมีจ้าอยู่กันคือเก่าคือหลังแหละพี่น้องเอ๋ยยังไม่ได้ไปใส่ยังทงไห้ทงหน้าคือเก่าละจ้า พอหน้ากับบ่แล้วง่ายมันบ่แล้วง่ายเพราะอย่างพี่น้องเห็นบ่มันลกกายาก กามันหยาบ ว่าดังหลาย <laughs> พี่น้องบรรยากาศทงไห้ทงหน้าจ้าอันเขียวงามพี่น้องป้า มือนี้กับวันเสาร์นะจ๊ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ พบพ่อกับ เจไปหาเจอัมราก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันคือ โลกาทวนทวนหัวทวนไทยทวนไทยแท้ โอ้ถ่ายมุมต่ำๆก่อนนะเปลี่ยนมุม
สบายดีพี่น้อง
อ่ะพุทธะไม่ได้ใส่บาโลกานะฮะ
อาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เคยมีวันหยุด
บ่
จนกว่าสิแล้ว
พุทธะไม่ได้ใส่มาเตะกานั่นนะ
ผู้เฒ่าแถวบ้านนี่ล่ะ
โอ้ย เตะกาไปตาไอ้
บนเสียงแคนอ่อนดีสีเสียงเศร้า กล่อมกระเทยเหงาฟังข้างใดใจคิดถึง หนุ่มใดหนอ ยังอีกสู
อ้าว ให้มันได้จักทอดเนี่ย
ฟังเสียงสอ มาเคล้าตึง ชายคนหนึ่งเฝ้าคิดถึง
ปาจี
มนเสียง
จ้า
คอ ดวงใจเอ้ยทำไมนี่เลยเพลงตัวเองเพลง
อ้าว ระบบออโต้ที่คือเปลี่ยนเพลงไวแท้
สวัสดีเจ้าค่ะ สบายดีตอนค่ำๆวันเสาร์นะเจ้าค่ะ มาลกกาน้ำกันเจ้าค่ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วล่ะโอ้ยเมื่อย
ซับนี่อำมาลาบ่เมื่อยดอกพอมีหน้าตั้งร้อยไล
หมดลูกไหลพวก
ไลอีกแล้วบทลูกนี่คือไลดุแท้
มันใส่ความแรงดันกล้าโปดกล้าหยาบ
คือว่าผัวกับบ่มี เอากลับไปแพร่เพิ่งวานหยาบ
โอ้ยมามาพี่น้องมาลกกันอยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ ถึงยามเม็ดนากินปลากินป่น แกงเนื้อส้มใส่กระป้าขอโทษมีความสุขระเริญ บ้านเกิดเมืองเฮา อยู่บ้านเฮาเข้าหอมป่าไม้ ปลาซอยปลาไซ
เอา
ที่ในดวงแดด
เอา
ใหญ่
เอา
ธรรมศาสตร์สร้างมา ฮะ
เออแผ่นนี่กูซื้อมา เครื่องราคาบ่วะหรือว่าแผ่นมือสองมันก็สะดุด
มันสะดุดสัญญาณมันบ่ดี
สะดุดตลอด นะบ่
เออ
อ๋อมันไม่ได้สแกนสมองกระเทาแล้วไปเบิดแล้วบ่เหลือจักอย่าง
ผัว ผัวนางได้อยู่
เอา เพลงที่สามแล้วพี่น้อง
ผัวนางเอ้ย
อ่ะมื้อนี้อมราสิร้องเพลงให้จบเพลงสู่เพลงเด้อจ้า อ่ะคือบทจบแค่ได้ท่อนเดียว
ไอ้สังป่าไล่ไว้กลางให้แก่หมูมาเด้
ไปทำลายเพิ่นเพิ่นกำลังนอนอยู่นี่
เฮ็ดให้นางปิดฝั่งอังมาโนโซการ
ผัวนางเอ้ยกลับมาบัดนี้
ความหักเอาเคยสั่งหวังว่าสิมีสุขในพี่เด้อ
สุดท้ายโดนตีลูก
ตอนนี้นางเป็นทุกข์ อังมาโน
โอ้ยผิดคีย์
เจ็บคอ เสียร้องเพลงไหน
ผิดคีย์บอสิสัมภาษณ์ดาราเดี๋ยวนี้นะเตรียมตอบเดี๋ยวบัดนี้
มา
นางสิสัมภาษณ์ เออเธอก็ตอบฉันได้ฉันจะเป็นโค้ชโชกรายการพี่น้องยินดีต้อนรับกับรายการเปิดโปงเปิดปากจกตากระเทยเถ่า คำถามแรก เจ้าภูมิใจแห่งบอตอนนี้เจ้ากำลังโด่งดังในวงการเอเวจีของทุ่งทุ่งนา
ราชนีแห่งท้องทุ่งนั่นเองใช่ไหม
แม่นเจ้าโด่งดังแห้งเดี๋ยวนี้นะฮึ เจ้าเป็นอะไรเจ้าภูมิใจบอ
ลงเธอจะถามเนี่ย ถามว่าฉันภูมิใจบอก
แม่นได้เป็นดาราดังเลยกับภูมิใจแต่ว่า
ภูมิใจสิคะ จงภูมิใจเธอที่เกิด โดยที่เกิดเป็นลาวนะเจ้าค่ะภูมิใจเจ้าค่ะที่นางเป็นลาวนะเจ้าค่ะ
อ่ะเป็นลาวติ
หน้าหน้านางถึงราวราว
<laughs>
ดังนางกระโด่งอยู่ดิพี่น้องเนาะ
บ่แม่นศัลยกรรมบ่
เอา
เดี๋ยวผู้ชายเตะจมูกมา
เอาบ่
เออมันเลยโด่ง
ลาวกับโมเมนลาวแท้พี่น้องลาวผสมนางเป็นลูกครึ่ง
แม่น ลูกครึ่ง
เออครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ตัวที่
<laughs>
กาต่อทัน
อ่ะตอบคำถามเนี่ยคำถามที่สองมาจ้า ตั้งแต่นางเป็นกระเทยมานางมีผัวกี่คน
สาม
สามเองเหรอ
สามจังหวัด
สามจังหวัด ขอนแก่นมุกดาหารนครพนม
จังหวัดละกี่คน
นับไปทวด
จังหวัด เอาแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็เซิ่งกันมาหลายปีเห็นไหม
อ๋อเอาแบบนั้นบ่
มีสามจังหวัด
เออ
แต่ว่าผ่านๆน่ะประมาณเจ็ดสิบแปดจังหวัด
ป้า
เอามันประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดบ่เห็นบ่เจ๊
เจ็ดสิบแป
<laughs>
ด
เจ็ดสิบแปดบ่รวมทั้งพม่าบ่จัก
ฮะ
จากความมีผัวพม่าเป็นบ่ กูว่าแล้ว
อีน้อยพม่าน่ะ กินแซ่บเด้อสิบอกให้พม่า
มึงนอกใจผัวตอนอยู่แคมป์ก่อสร้างแม่นบ่
ก็สร้างมันบ่มีพม่า
เอาบ่
มีแต่กัมพูเชีย
เอาบ่ นางเอกกำลังตอบคำถามอยู่พี่น้อง
กัมพูชานั่นเอง เว้าแล้วก็เว้าแล้วฉันอยากไปเฮ็ดงานก่อสร้างอีก
บ่ บักไงบักไงบ่
ผู้ชายพม่าแล้วเฮ้ยมีแต่ผู้บ่าว
แซ่บ
ตอนนั้นก็อยู่กับผัวมันจิกบ่ได้
อ่ะบ่
อยากเอาไปลากไปกินในห้องน้ำก็ยากยาก
บ่ได้ลอยบ่ บ่ได้ลอยบ่
ลอยเนี่ยได้ผัวที่ตาม
เอา
มันให้ฉันนอนหลับก่อนมัน
อ่ะบ่
โอ้
ว้ากระสวยก็อยากผัวญาติโลกเนื้อไก่
ขนาดฉันบ่มีหมดลูกนะฮะซ้ำ
บ่
ซ้ำใด โอ
ป้า
้
พี่น้อง
คิดเอาแค่นั้นนะคะ
นางบ่ได้ธรรมดา คำถามต่อไปไปอยู่สิงคโปร์รู้สึกเป็นอย่างไร
โอ้ยสบายดู
<laughs>
รู้สึกโล่งบ่เจ๊
รู้สึกจะโล่งสบายรู
โอ้พี่น้องอันนี้คือสอบถามเอดารานะจ้า
วันละ ยี่สิบสามสิบอะ
ป้าคือเก่งแต่เฮ้ย
อยู่แถวไหนเจ๊
มันโบโบเบตี
อยู่แถวไหน
แถวเกรัง
นี่รู้อีก
ซอยยี่สิบสองยี่สิบหกไปหมดแล้วค่ะ
นี่พี่น้อง
เอามีเจ๊อยู่สิงคโปร์เพิ่นทักมาบอกว่า อันถามเจ๊มาไล่เด้อว่ายังสนใจงานเก่าบ่ได้สิว่างานไหนสิงคโปร์เพิ่นว่า
ป้า
ไปมองไหน
เอาจักแล้ว
ฉันย่านฉันอยากติดโควิด่
มันสิมีคนซื้ออยู่บ
ฮะ
เอาบ่ต้องญาติโควิดแต่ญาตินั่นไปแล้วมีคนซื้ออยู่บ่
มีเฮ้ยหัวโปกตอนช่วงฉันไปนะ
จากแล้วญาติไปยืนขายถนนสำหรับผู้เฒ่ามาหายืนขายหมาก
ตอนตอนฉันไปนะหัวโปกก็มีแหละแต่ว่าแต่งหญิง
อืมใส่
ใส่ชุดแสก
นี่
ต้องใส่ชุดแสกอย่างเดียวนะคะไปขายน่ะ
จ้า นี่
เพราะว่า โปริสคามาต้องวิ่งค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ชุดแสก
<laughs>
ห้ามใส่กางเกง
เพราะวิ่งไม่เร็ว
เขาไปเซิ่งกันในห้องอ่ะ
ว้าย
มันสิต้องถอดมันบอถ้าใส่ชุดแสกก็บ่ต้องถอดก็คือแบบใส่ถุงผ้าถุงเอาจังซี่นะ
ฮือโลด พี่น้อง
เออ ถ้าใส่กางเกงนะมันสิเล่นหนียาก
เราเรื่องเก่าความร้ายอีกแล้วพี่น้อง
เจ๊ เจ๊คลิปนี้สิบแปดบวก
เออ
อ่าสิบแปดบวกน้องคลิปดีเด้อคุณติบโดนเหลืองมา เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถาม
เอา บ่ YouTube ฟังบ่เรื่องหรอกคำว่าเซิง
<laughs> เปลี่ยนคำถามคำถามต่อไปผัวคนล่าสุดเลิกกันได้ยังไง
ว่า ฮะ
ผัวคนล่าสุดเป็นยังคือเลิกกัน
ผัวคนลาว
คนล่าสุดนี่เป็นยังคือเลิกกัน
ผัวคนลาวใส่ฉันเลย
คนล่าสุดคนล่าสุด
คนล่าสุด
ฉันบ่มีผัวคนลาว
อ่ะอีนี่หูฝาดตี
ผัวคนสุดท้าย
อาดาราตับแตกคนสุดท้าย
บ้าบอจ้ะ ผู้คนไทยก็คือผัวคนคนกระแก่ง
ขอแกว่ง
เขาได้อันได้เมียกระเทย
งามกว่ามึงบอ
สันเห่าขาอก
เขาหมักบึกบึนมึงบอกเคยลุกให้เขากูมาแล้วเชื่อนาดลุกให้เขาพ่อม
เป็นกระเทยได้เมียควงมาซะก็ตกใจบัดนี้
เอา พี่น้องเล่าความหลังอีกแล้ว
นึกว่าเป็นผู้หญิงงามที่แน่เป็นกระเทยควา
อ๋ออย่าพี่ดอกอีกพี่น้องความเก่าความหลังก็คือแบบว่าผัวติดทหารนั่งไม่ผัวเด็กน้อยผัวอายุเศร้าเอ็ดติดทหาร
ใจสอง
อันตอนสิติดทหารผัวก็บอกกันดังว่าที่รักรอเขานะสองปีเขาเป็นทหารอยู่กับย่าอยู่กับแม่เขาซอยยาทุกอย่างกับขายกับเข่ากับเก้งเห็ดกับเข่ากับเก้งเอียงกับเก้งยากะหักยากะแพงปีที่สองจ้ามาได้ฮอดสองปีสับพี่น้องผัวกลับมานะก็ดีใจสดชื่นผัวกลับมา
อ่า
ย่างออกไปไปเจอเขาควงพระมากระบฮู้พี่น้องตอนแรกกับผมสั่นคือกันบ่เฮ้ย
ควงกระเทยเถ่า
<laughs> นางก็คิดว่าหมู่คู่
กระเทยเถ่านะเป็นเป็นกระเทยที่เป๋ไง
บ่
และฉันเป็นคนที่ไม่เปย์ผู้ชาย
บ่
และผัวของฉันน่ะเลือกคนที่เปย์
อ๋อมันก็เลยแบบ
มาอดมาอยู่นำกันเมียน้อยอยู่ชั้นบนชั้นสอง
เขาใหญ่กว่ามึงเพราะเขาอยู่ชั้นสองเป็นเมียใหญ่มันก็ว่าอยู่ชั้นล่าง
เมียหลวงอยู่ชั้นหนึ่ง อยู่กันไปกันมาตีกันเจ้าค่ะ
<laughs>
คุ้มตาเมียหลวงบวมค่ะ
สองเมียกับหนึ่งผัวพี่น้องเอิ้นไปน้ำกันบ่ได้เดี๋ยวสุดท้ายก็ตีกันนั่นแหละ
และฉันมันก็อยู่บ้านมากอะหกเจ็ดปีแล้วพี่น้อง
แม่น
สมือนี่เป็นยังไงคะฉันคิดในใจนะแต่ฉันไม่เคยสาปแช่งนะฉันคิดแค่ในใจว่า
โอ้อีนี่เฮาก็ทำบุญทำกุศล
หยุด stop ฉันบอกก่อน
<laughs>
ฉันว่าเออพวกมึงเห็ดกับกูจังไดพวกมึงก็สิได้แบบนั้นแค่นี้จ้ะ
แต่ก็ยังใจดีคือเก่าเนาะเขามาขอเงินก็ให้
สู้มือนี่ปะคะเธอก็หูดี
อ้าวก็ก็มึงโอนเงินให้เขาใช้ก็มึงเป็นคนดีไง
โทรมาเลยคะ โทรมาเลยคะ
<laughs>
อามาลายืมเงินแน่บ่มีเงินกินข้าว
ประเดพี่น้อง
โอนไปถ้าสมมุติยังคืนค่ะ
นางเป็นคนที่ใจบุญใจกุศลเด้อจ้าเมียน้อยโทรมาขอเงินก็โอนทันทีเลยจ้าพอได้โอนจ้าพอละโอนเงินให้กูแน่สองพันห้าผู้ใด
อืม บ่ได้โอนเองนี่พี่น้อง
นางบ่มีบัญชีไทยหั่นนะ
ให้ให้เจ๊พลาโอนให้นางพ่อนางบ่มีบัญชีไทย
แมนบอกโอนโอนให้ไผโอนให้เมียน้อยกู
เจ๊
<laughs>
โอนผัวโอนผัวเขาใส่ยังบอกว่าโอนเงินให้เขาใส่
แมนโอนให้ผู้ใดโอนให้เมียน้อยกูผู้ใดอีกผู้นั้นบอกเออว่าซั่นเอาอีนี่มันคือจะมาใจดีก็โอนให้เขาเออกูกะกะสร้างดอกกะจะได้กับคนเคยอยู่เคยกินน้ำกันกะเห็นใจเขาแน่ย้ำเขาบ่มีกินโควิดหามึงโอนซอยเขาจักสองพันห้าเดี๋ยวเขาก็สิขึ้นกูดอก บ่คือจ้า สองมือผ่านไป
นี่
อีนี่โอนเงินอีกห้าร้อยอีหยังอีกห้าร้อยวะ
มึงอย่าเผาฉัน
โอนห้าร้อย ห้าร้อยคืออีหยังโอนให้เมียน้อยอีกแล้ว เมียหลวงอันประเสริฐพี่น้องเอ้ยเฉพาะมันจะเจริญมันสิร่ำรวยเป็นหนาแหละมันเป็นคนใจบุญใจกุศล
บอกดีนางเป็นคนใจดีใจอ่อนกับคนหลายเกินไปเนาะ แต่ผลตอบรับนะมันก็
มันก็มีดีมีร้ายเอ
ไม่รู้มัน แม่มัน้ขึ้นอยู่อยู่กับส่วนบุคคลนะเนาะพี่น้องเนาะ
ยทุกอย่างเนาะขึ้นอยู่ที่ แม่นเหตุบุญเหตุกุศลไว้หลายๆกับชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองคือซุมื้อแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็มามีอยู่จุดที่มีความสุขที่สุดแล้วอยู่กับไร่กับนาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับลูกกับหลาน
จากคนที่เคยสิท่าตีกันได้กับอีเมียน้อยนะคะฉันเคยซื้อน้ำกรดมาไว้เลยนะคะ
<laughs>
เฮ้ยที่ว่าก็ว่าฉันซื้อน้ำกรดมาไว้อยู่ใต้เตียงอันแม่ย่า
ความหักกำลังลงเอย บ่
แม่ย่าเห็นเอาไปทิ่ม
<laughs>
ฉันว่าจะไปสาดหนามันเนี่ยตอนอยู่กันนะ แล้วฉันไปหาอีกที่หนึ่งนะฉันว่าจะไปสาดบ่เห็น
สังคมเมียหลวงเมียน้อยก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง
แม่ย่าไปทิ่ม เออสุดท้ายก็เห็นบ่มันสิบ่มาขอความช่วยเหลือจากฉัน
ก็เขาหัวมึงใจดีอีนี่
เอาสิ เออ
ถึงสิปากร้ายก็ใจดีพี่น้องเอ้ยพอได้ก็ฮู้ว่านิสัยอำมาลาเนี่ยเป็นคนปากร้ายใจดียามเว้าบางทีก็บ่ค่อยฮู้เรื่องดอกสมองมันจูนยาก
แม่
บางทีก็ใส่ไอ้จูนสมองปัด <laughs> ทีวี
พาฉันเบ้าเรื่องคนนั้นผู้นี้เบ้าเรื่องตัวเองเนี่ยจะบ่ผิดกฎ
อ่ะก็เว้าเรื่องมึงนั่นแหละตอนนี้ไม่ได้เว้าเรื่องผู้อื่น
ดวงใจเอ้ยทำไมนี่เลย มันผ่านไปหลายปีแล้ว
แมน
หัวนางเอ้ย
ว้าย อ้ายมาตดสิมือกล้องบัดนี้โอ้ยโพดโพดมักมมักแตงพี่น้องพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเว้านัวเว้ามวนก็เว้าพื้นเก่าพื้นหลังก็บ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดเด้อจ้าเว้านัวหัวมวนพี่น้องฟังก็ฟังในความบันเทิงเด้อจ้าอย่าคิดหลายเด้อพี่น้อง
ผู้ใดว่าบริพาดพิงผู้ใด ฉันก็บอกเรื่องอีเมียน้อยเลยจ้า
อ่ามันกับประวัติเก่าเข้าหลังก็ผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วพี่น้อง
เออ ในเมื่อเธอฟังแล้วเธอควรจะรู้นะ
เอา
สบายดีซ้ำนี่
อ่าบ่ <laughs> เขาก็เบิ่ง YouTube อยู่บ่
ฉันเคยจากบ้านมาเกือบสิบปีนะ มันติดต่อฉันได้นะก็ย้อน YouTube
บ่
แม่ย่ากับเบิง
นี่
ต่อมากับผัวกับเบิง
นี่
มันพยายามค้นหาเฟซฉันที่แชร์ลงในเฟซบุ๊ก
นี่
YouTube
แล้วมันคือเก่งแท้เฮ้ย
ตอนแรกกับแม่ย่าโทรมา
ก็เขาหัวมึงน่ะใจดีโอ้อีนี่
ตอนแรกกับแม่ย่าน่ะโทรมา เออ
<laughs>
ฉันว่าฉันไม่ได้พบพ่อกับเขาแล้วไหนเขามาโทรมาเขาบอกอ่ะเห็นใน YouTube เออ
โอ้เขาก็คิดฮอดเนาะก็คนดีคนหยังไปสิบ่คิดฮอดพี่น้องเอ้ย เขาก็ถึงบอกว่าอยู่ให้สร้างความดีนี้ให้เพิ่นคิดฮอดไปอยู่ไสเพิ่นก็คิดฮอดคือเก่าแหละเพราะเขาเป็นคนดี
แมนอย่าลืมนะคะพี่น้อง
ความดีอยู่ไหนก็ไม่ตายนะจ๊ะ
อยู่อย่างมีคุณค่าบ้าให้มีศักดิ์ศรี
จบหรือเปล่า
ดีให้มีคนจำนะเจ้าค่ะตายก็มีให้ให้มีคนจำเจ้าค่ะ
อ่า ผิดคีย์หรือเปล่า ก่อนนี่มันขึ้นแบบนี้บอ
อยู่ยังมีค่าบ้าให้มี
อยู่ให้มีคุณค่าบ้ายมีศักดิ์ศรี
มี ดีให้มีคนจำ
เนี่ยก็อยากก็คำสุดท้ายแหละ
ไว้
โอ้ยจำบ่ได้
ไม่จำ
จำก่อนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ล่าสุดหมักก่อนหนึ่งไหมเธอ ก่อนอีกอย่างวะลืมอีกแล้ว
ว้านางเอ้ยโอ้ยมึง
<laughs> ก่อนนี่บ่มีลืมก่อนนี่บ่มีลืม
มันเคยจบคลิปนี่
จากกูใส่มึงเว่าต่อไป สัมภาษณ์นักข่าวมือหนึ่ง
กันแม่นายหักน้องให้อายเสียค่อยตายทั้งจังหวัดกายเขาเสียเสียตายไปหลายแล้วเออจบ
<laughs> จบ <laughs> อ้ายพี่ดาคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะคลิปนี้ทำสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะจ้าบ่ให้มีดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเรื่องเก่าความหลังเรื่องผ่านมาสิบปียี่สิบปีก็เล่าให้พี่น้องฟัง
น้อง ด่ากับยายด่าเจ้าของช่องนะคะด่าอีอมรากากีเพราะนางเป็นคนโรคจิตแบบอยากให้คนด่าผัดบ่มีคนด่าโอ้ฉันศูนย์
<laughs> บอก เอาเฮ้ยเวลาเห็นงานก็จะคอดกับคนด่าเลยเฮงเด้อเฮ้ย ขับมาให้ด่ารถใด
จริงๆ ฉันเป็นคนชอบแบบด่ามันอีกระเทยเท่าเธอไม่ได้มันตาย
แม่น ด่าเลยเฮงเด้อเอ้ยเออ
ฉันชอบ
ด่าเลยเฮง
เออ มีแต่ความย้องยออย่างของพวกเธอไม่ด่าฉันจะคำเลย
อ่าบอก ด่า <laughs> อ้ายบ่ให้กูจบมึงก็เว้าต่อตลอดพี่ดาวสิจบได้บ่คลิปบัดนี้ โอ้ยพี่น้องว่านัวหัวมวนเด้ออย่าโทษกันนะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายก็จบซ้ำนี่แหละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกระเทยทั้งหลายจากกระเทยสองผีนี่แหละจ้าอยู่กับท้องทุ่งนาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่ากับเขาเพราะสักพักก็จะเป็นตัวเงินตัวทองแล้วแหละ สิ่งที่ติดอยู่ในป่านี่เขา
เอามามาทางนี้
สบายดีจ้า